ขอ,ขอบคุยกับไส้สบ,บายดีท่านผู้ชมพบพ่อครับขาบรรเจ้าขมุนอากขาสคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมกับสิไปหาสมพานก่อนท่านผู้ชมออไปเบิมม่งว่าสมพานเห็ดยังมั้งฮูฮ้ทุกภักนี่นะเบิองเอาท่านผู้ชมของเตะล้วนๆได้นี่โมเมนต์ยังได้นี่แต่ว่ามัดดินกินแท้กินหวาที่ลึกที่ลำ้ำ ตัดน้ำเลยที่ปะเลยว,ว่าเลื่อนได้ไหม

สาวบทปีบทปีกานในปีนี่มาเลยค่ะว,วันรุ่งแถวตี่ล่ำลอยเป็นไรบาทอืมแห่งดีเลยขายห้องป้อมเถื่อเดียวนี่ได้แต่ละปีทำนี่เขาได้ขายช่องเถ<ะ>ื่อละวะนำเถื่อล่ะเออหน้าให้นี่มีแต่ห้องป้อมเอ้ยปีการนี่ค่ะอืมอีเชมันเนี่ยคล้ายบุรบเบิลจะเถือ่อ <c oughs> อันนั้นอันนั้นหันเป็นยังไงหันเพิ่์นพุตตีนะทิมแล้ววะหันมันบรได้ขายมันงามโพด กินกับกินพี่หลืกพี่ลำเนาะโหดเออไม่ข้ามาลกเอาเองบุตรท่านวะบุตรท่านนาะคนผู้เดียวทานไส้ไปไส้ไปบวกจนอ่างชอยเชี่ยวคนผู้เดียอีมอนเออโทษว่าเราย้ายแล้วเราบ่ยังงั้นว่าเช่นห่วยหอมป้อมเออเออเจ้าหน่อยให้มันเมื่อคืนว่าให้มันชอยกูก่อนไปสิ อย่าสิบเมามาบอกเมาเมาแล้วนะข่อยเป้านองเคยเพื่นทกินบากันนะวะกินดแล้วึกใจกันเลยเนาะได้ค่าคูนบอกบวไปช่ยกรเบิ้นกันนบกะอ่วยกนโอ้มีหัวนี่แหละบ่มีบ่มีหยาจักหน่อยเนาะสมพันบ่วะ

พักบงมีการได้ราคาให้ค่ายยุ่เนาะสมพันธ์มันบดได้ราคาวะโอ้ยคาแกนกับบดได้ซ้ำโคตรเนาะแต่ว่างามอยู่ได้นี่นะงามเถงงามว่าข้อมงกี้กับแปดเก่านานผู้ได้หันสมพาน <laughs> อม,ม,มันตัดมันตัดนามแล้วมันวะขื่น <laughs> มันเป็นขั้นบบตัดนามแล้วมันขึน้นเมื่อเมื่อภั่นลาข้าพอดู <laughs> <laughs> ได้ก็เลยว่าว <laughs> ตัดซะสิ <laughs> เอ้อ เออนี่แหละคือเบืองนั่นนี่และของเต่ากีจนดำของเจ้ายังข่าอกลลกอยู่นี่นไปเบืองไม่กินะพักบุ่งไม่ได้ห่านเคียวๆขนาดน่ะอ้าอีนีทรยัปเบงลข้ด้วนะ่าปะทูา้าันฟ้าหนามเพิ่ว่าจะได้เออ ตอนเลตอนเ้าตอนแงลดมันน่าความเื่องความงามเลยะบาเออนปนาันแต่ผมได้ให้ปลาคาาพิษได้มรั่วต้องได้ฮดมือองเทืรนบ่เออจะได้พูดซองเทอนี่เราดตยามือเศ้าลรพอมอแรงเราพูดเออไม่ว่านี่ก็่ไดฮดต่นแรงเี่นะจะเ้ามันนี่ก็ีตจะเศ้าระยะต่แรงพูด ชีวิตนี่มันว่าดึงสบายอยู่กับโบ๊ทคืองามนี่ก็เราคือขาดเลยจะเย็นเลยพ่อพ่อพักมาขึ้นนี่เบืดพืชองหออเสืออีกสามโต้ลุงเออมันหนาวโพธิ์เทพกระบาบเนาะลุ่มก็ล่มอีกบูมินหนาวหลานได้อืมวันนี้เชฟอาบน้ำปร่ชามนี่แหละเพื่อนขึ้นมาอาบน้ำ กอลวเอยอ,อาบกยังมาเห็ดเวียกออโอ้ยจากว่าังดกระยาแล้วอ้ชนลวะนำกามโตเสือใสแล้วกันยาลงมาเหตุเบียกต่อดิโอ้ยเดก็กจำเกระยาเมื่อคืนนี้เปิดน้ำขึ้นมาตั้งเงม่อน้ำเต็นถังต่อมามัวน้เป็นบดถังนขนมาแม่อ้แม่ยัง,งอาบกูอ,อาบน้ำออน้ำเต็มถังนะกูอ,อาบหมดเลยในถังอะนะ มันกมันกสีบว่าบเม็เจ้าสีขาวมือนี่บอดอยู่หันแล้วมันบอเย็น่อยยมันู่หัแล้วมันบอปลาผัดเย็นจ่อยเลยมันบอ เออยนามนาวคือนาบดานคือกันไล่อุ่นๆเลยเขาจูบอะไนะคิดว่าผูใดเอา,อาแล้วเมล็นี่น้าออนเต็มอ่างนี่เห็นมันไลลงเงืมคือเขาิวขาจูบใหม่ึ้นมาโรยมั้ยบจูบ <c oughs> ใ,ใหม่อมาดดไหลคมันดูลงืนบดืเ <c oughs> ต่มขึ้นมาหมยคม่นว,มมวนนะอาบน้เอ้ายุ่ทึ่งใส่น้ำเงื่มบริแท้นาำบดานมาสันสมบรติเออ

ทางงอนหรือทางงอนนี่มันข้น่อยว่ามันไปคลายอยู่พูนะอืม,มอตอนแรกเนี่ยบริกายว่าสันจักมาลกพักเล็บไปสองมือเลยดิเหเงานอนนะ <laughs> งเ่าฮ่าฮ่าางางอนนะว่าโอ้ยไม่ข่ากันดิอันแรกก็นาดมากสิบโมงสิบเอ็ดโมงแนละ้ว <ม>โอ้ยายผงเอาผักไปเมื่อไหร่อีกเออบอกไว้ได้เนาะมาเจ็ดโมงมาบิตตลาดมากินข้าวแล้วก็ไปเอาผักเลยเออห้าโมงสิบโมงผู้เดียววะบอดี้มีคนนั่งอยู่อยู่หันวะ,ะนั่งตลาดนะดออโอ้โธ่ม็บอกไวแล้วผู้หนึ่งเลาะสื่อผู้หนึ่งขนั่งคายกันยังายเนาะมัน,นจังบด<พ>อดี้ขาดได้ไดามันโม่งแห้งวะเออ ไหนจะค่าเดียวเห็นบ่ก็พักเราเศาแล้วว่ะเฮ้ยอย่งเราเราโบวิ่งเต้นแล้วเราเอาที่ส่วนน้องชายเราปลูกเนอะเราบบวิ่งเต้นแล้วเราเอาส่วนน้องชายเราปลูกมาขายเออเอาของตัวเองมาขายเออเราบวได้เลาะแล้วขั้วเราก็บรบกแขงแหงนี่เล่ห์เห็นไหอือ เอเอามาผ่านมันไลยว่ะอือนี้เราย่างได้าบุญละย่างจะตเเนยังเป็นตอนนั้นว่าเี้ยงมเลยใชคืออามาผ่านอย่เก็บเ็เี้ยงมเลยติดตามสวนพักนางสมพนให้ทานผู้ส้มเบิ่ง จำลังเอาพักหอมปอหมอฐานผู้สมมื่นทรายเก็ลืมเลยมื่นละแสนเนาะ <laughs> มื่นละแสนฐานผู้สมพี่กายนี่โมเมนต์ใดโลละแสนวัดสมพานโ,โลทรายเกาะโ,โลซา้าว,วะาหแห่งสุดไหนวะเอา ช่วงฤดูฝนว่ามันแพงนะเออว่าแล้วอวันมือนึ่งสองร้อยแปดมเออหันแหละเขาก็ลงุลงๆกับต้นนั่นแหละคือว่าแพงเขาเทอ่ะหาสาหรับคลิปนี้กระชิ่อจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบสวยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวสมผาสในการเหตุการเกษตรเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันทริปหน้าบ๊ายบาย